HSK 3 ชุดที่ 20 คำที่ 1 ถึง 20 พร้อมภาพประกอบ 1. 地图 แผนที่ 2. 城市 เมือง 3. 国家 ประเทศ 4. 地方 สถานที่ 5. 街道 ถนน 6. 马路 ถนนใหญ่ 7. 红绿灯 ไฟจราจร 8. 公园 สวนสาธารณะ 9. 银行 ธนาคาร 10. 邮局 ไปรษณีย์ 11. 医院 โรงพยาบาล 12. 药店 ร้านขายยา 13. 超市 ซุปเปอร์มาร์เก็ต 14. 饭馆 ร้านอาหาร 15. 宾馆 โรงแรม 16. 火车站 สถานีรถไฟ 17. 机场 สนามบิน 18. 地铁站 สถานีรถไฟใต้ดิน 19. 公共汽车站 ป้ายรถเมล์ 20. 出口 ทางออก